เอาโดนพี่ทองเตะเอา เอาดูดู
ลองดู
ดู
ไม่ได้ขึ้นหลังนะ
ดู ดู เบิงเบิงเบิง เบิงโอ้รับได้อยู่ค่ะรับอยู่ รับถ้าเบิงถ้าเบิง
โอ้โห
เอาเบิงค่ะเบิง
สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับกับพ่อแม่ซีที่เคารพรักทุกท่านทุกคน <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวพลายทองคำเหมือนเดิมในวันนี้ ไม่มีอะไรครับกับช้างตกมัน กินกินนอนนอนเดินไปเดินมาอยู่แถวนี้แหละแมนบอยเยอะหน่อย ยังว่าคือมาถาม ถามคือมาตอบ โอ้ยกูก็เลยว่ากลับไก่ ว่าคือมาถาม ตาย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 
เขาไม่ได้ไปไหน
ที่ไหน ทอง ครับก่อน เออยังคือทัดเดียวเถอะเอาเทียนึงเบิ้งอีกเทียนึง ครับอีกไหมอีกเทียนึง
แล้วจะไม่ขับเห็นยาวอ่อนอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
เอา
เห็นยาวอ่อนให้ลงกี่ทีก็ลง
ถอดปลอกงาหน่อยครับเพราะว่าใส่ไว้หลายวันแล้ว ไม่ได้ถอดสักที เดี๋ยวมันจะผุจะพังงาอีก
พนักงานสำรวจไปสำรวจอะไรอยู่ในป่านะ
เอา ยามสองมัดนี่มัดเบิดแล้วมัดดึงนี่นะ มันกินนี้จะได้เยอะท้องอยู่ อันนี้ที่ได้ว่าอยู่หน่อยมันคือข้างอยู่วะ เอา
ขี้ดินอัดอยู่ข้างละกิโล
มันขี้ดินอันนี้เปลือกไม้ ท้องไปฮะเปลือกไม้ เดี๋ยวเราจะ เอาไปเข้าป่าเหมือนเดิมเลย ดูว่าวันนี้ควานเตอร์จะไปซ่อนอีกหรือเปล่านะครับ เมื่อวานไม่รู้เล่นเลนอะไรควานเตอร์ แต่แอบไปช้างตกมันผมไปซ่อนเฉยเลย โอ้โห
ไปกับเขาไม่ทงวันนี้สงสัยวันนี้ควันเตอร์ไม่ไปหรอก ถ้าเข้าป่าปานนี้เข้าแล้ว สงสัยจะไปหากินทางอื่นวันนี้
เข้าไม่ได้ละ บันเต้ย ไปแล้วไปขโมยช้างไปซ่อนอย่างนี้ไม่ให้ไปอยู่ใกล้แล้ว
ดูกินยาทำตาปริบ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 อยู่ ดู น้ำมันค่ะน้ำมัน วันนี้อากาศเย็นๆทำไมไม่เห็น ไอ้นี่ไหลออกเท่าไหร่นะแต่เปียกขาอยู่
ไหลปันไดพุ่น เอา
แต่ขาเปียกอยู่
ไหลจน
เปียกเลงอยู่นะคะ
เย้ ไหลจนเปียกมันนั่นแหละตัว
แต่ดินไม่เห็นจะเปียกเท่าไหร่เลย
ต้องเปียกแห้งปานนั้นดอกเอาสักนั้นพอแล้ว ฮะ
ไหนผู้จัดการเราไปไหนแล้ว หาโค้งเหล่านี้เข้าป่าเลย ดู
ก็ได้ ข้าว พุ่นเบิ่งน้ำมันย่อยอยู่หน่อยเบิ่งว่าบ่เฮ้า จากกันไหนเฮานี่ ฮะฮะ
มองไม่ค่อยเห็นทางนี้
โอ้
เอาโดนพี่ธงเตะเอาดูดู
ฮะ ลอง
ดู
ไม่ได้ขึ้นหลังนะ
ดู ดู อู้เมื่อกี้นี่ดู ไอ้ยกขาหลังขึ้นมันถ่ายไหมอันนี้น้ำมัน เหมือนก๊อกน้ำเลย
พอตันที่ลือ
ดัง
ต้องไปตามหาควันเตยก่อน เพราะว่า เต้ย ไปทางไหนเนาะ มาแลกเอาสร้างเข้าบ้านให้เด้อ
ไม่มีสัญญาณตอบรับ
ตอนนี้สัญญาณตอบรับเลยว่า สงสัยเน็ตบ่ดี ไม่มีสัญญาณตอบรับ
ดูวันนี้พี่ธง
ไอ้มองเกา
ไม่ได้ยากเข้าป่านะวันนี้
มองเกานั่นละ
วันนี้พี่ธง
ไปแบบสบายสบายเลย
ไม่ได้หอบหญ้า ได้แค่นี้เลย วันนี้สงสัยจะได้กินมีกรอบเหมือนเดิม
กรอบทางใด
ทำไมทอง
โอ้ย เบิ่งห้อยทองคำอยู่รถใส่เขาเปล่า มันอีหลีเลยวะ
โอ้กระต้นใหม่มันตายแล้วเนาะมันกระมุนเอเล่ตัว
โอ้ย เอาเจ๊น้อยคือบ่เข็นหยามาไว้สร้างไง
อ่ะ ดู วันนี้พี่ธงไม่มีหญ้า ไม่รีบเลย ตัววันจะมองเห็นหญ้าแล้วตัวเองเหน็บมาด้วย รีบวิ่งมาเลย วันนี้เดินแบบสบายสบาย
คอยจะลงขาลังคือเก่าได้บ่เจ๊หน่อย
เอาก็ลองดูสิ เอาเบิงเบิง เบิงพี่ทองเสร็จจังได
มวยเขาเนี่ย มวย
พุ่นยกขา
มวย
ทั้งพุ่นค่ะ
เอ้มวย เออดู
เบิงเบิงเบิง
ดู
เบิงโอ้รับได้อยู่ค่ะรับอยู่ รับถ้าเบิงถ้าเบิง
เออโอ้โห
เอาเบิงค่ะเบิง พุ่น
นะ ทองยังจำได้เหมือนเดิมฮะ ไปไหน
มีอะไรที่ทำไม่ได้
เอาใส่ เดี๋ยวเอามาให้กินเดี๋ยวเอามาให้กินลืมยังไงบอทำงานมันนี่
ดูดูดู ดู หิวหญ้าหิวหญ้า
โอ้
ว่ามาถึงแล้วไม่มีอะไรกิน
งานแห้ง
ดู ทำอะไรน่ะนะฮะ
อ๋อ
จะพึ่งจะพึ่ง ใจเย็น
ทองบอกหูแรงแล้วเจ๊น้อยไม่ทำงานเร็วนี้ ปิดก่อนเจ๊น้อย ตอนนี้เจ๊น้อยก็เข็นยาให้พี่ทองแล้วเมื่อกี้เรา มีการลืม โอ้พี่ทองมันมียากินเลยยืน ซึมเลย เป็นหน้าที่ของยายหน่อยแล้ว นี่รอบเช้านะผมรอบเช้า เดี๋ยวรอบเที่ยงอีกรอบหนึ่ง ก็ พี่ทองจะงอนหรือเปล่า วันไปมีหญ้าให้กิน วันนี้ไปไม่มีหญ้าให้กิน นี่พี่ทองยืนทำอะไร โอ้โห โอ้ ได้ยินเสียงรถลากหญ้ามา รีบเลยครับ เร่งมาเลย ฉันไปไหว้นะยังยี่หน่อย ก็บ่มีแห้งเถอะ ยังก็หิวข้าว หิวข้าวจะได้ไหว้ว่าเถอะ ห้องถอยถอย ดู ดู มารอเลยครับวันนี้
ถอยวะ
ถอยถอยถอย ถอยรูปหล่อถอย ถอยก่อน เย้ ถอย ถอย นี่ นี่ ถอย ถอย
ถอยอีก
ถอยไป ถอย ดู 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 เอา
เอาดึง
ดึงลง ฮึบ เอา อ้อยไม่กินจะกิน ดูกลัวไม่ได้กินหญ้าอ่อน เก็บอีก
ลงให้เบิด
ดู ดูครับ ฮึบ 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 โอ้ ต้องแบบว่า ให้เราลงเลย <laughs> ดู มีกี่มัด เกือบ 10 มัดดู หญ้าอ่อนเกือบ 10 มัด เอาไปเหน็บไว้หมดเลย โอ้ย เหียละอารายเลยทีนี้ ทองเอ้ย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ กับพ่อแม่ FC ท่านทุกคนที่คอยติดตามคอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเรา ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับผม ช่องของเราจะยังยืนอยู่ได้ก็ต้องมีพ่อแม่ FC คอยติดตาม คอยเป็นกำลังใจให้นะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม รักทองคำน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ รูปหล่อ ครับผม พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ